นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อ
นอกจากการพัฒนาดินและน้ำอันเป็นปัจจัยพื้นฐานให้สามารถเพาะปลูกและสร้างอาชีพได้แล้ว เกษตรกรยังต้องการเงินทุนเพื่อซื้อหาปัจจัยการผลิตและเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ระหว่างรอผลผลิตเติบโตและเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปขาย แต่ในโอกาสการเข้าถึงสถาบันการเงินในระบบที่มีเงื่อนไขและคิดดอกเบี้ยในอัตราที่เป็นธรรมยังเป็นสิ่งที่ห่างไกลสำหรับชาวบ้านในยุคนั้น ทางออกคือการกู้ยืมเงินจากพ่อค้าและนายทุนในท้องถิ่นที่คิดอัตราดอกเบี้ยสูงและมีเงื่อนไขที่เอารัดเอาเปรียบ หนี้สินที่กู้ยืมมาจึงกลายเป็นภาระหนัก ทำให้เกษตรกรบางส่วนสูญเสียที่ดินทำกิน และเกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในเรื่องดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรจัดตั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร หรือสหกรณ์การเกษตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยคำแนะนำและยินยอมของสภาร่างรัฐธรรมนูญในฐานะรัฐสภา นั่นคือ พระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พศ สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งให้ไว้ณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า อันเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ในรัชกาลของพระองค์
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัจวาจา ว่าจะประพฤติปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม น้อมนำพระราชดำรัส ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสานพระราชพระบรมราชปณิธาน
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และความมั่งมั่นคง
และความมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป